สวัสดีค่ะสมสมทั้งบ้านค่ะมานี่เจ้คำสามตัวเต็งกับอยู่หน้าบ้านของลุงปอค่ะ ค่ะลุงปอนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นปู่เนาะค่ะ มากับเสี่ยวค่ะ มาเล่นน้ำหลานเพิ่นว่าค่ะ เพราะว่าปู่น่ะเพิ่นก็เป็นปู่ตาค่ะ เพิ่นเสียชีวิตไปเฮิงแล้วเนาะค่ะ เพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นก็มาเขียนเลขให้หลานมาสั่นค่ะ เสี่ยวกับเสี่ยวมาเล่นน้ำกันค่ะ เขียนเลขให้หลานผู้ละหางค่ะ เพิ่นก็ท้าทายกันเลยของไผสีแหน่กว่าไผเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ เรื่องเล่าวความฝันของลุงปอเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใดกับไปฟังเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของลุงปอค่ะลุงปอสวัสดีค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะลุงปอค่ะ
สวัสดีสวัสดี
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงปอเนาะค่ะ ค่ะลุงปอนี่เพิ่นฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมลุงปอเพิ่นสิฝันจังใดก็ฟังไปนำกันเนาะค่ะ กับความฝันของลุงปอค่ะ ฝันจังใดค่ะลุง
โอ้ยฝันว่าเมื่อบ้านเก่า
อืมค่ะ
เมื่อเป็นบ้านเก่าบ้านพ่อใหญ่ปู่พุ่นน่ะ
อ๋อค่ะ
บ้านพ่อใหญ่ปู่บ้านนี้เสี่ยวเพิ่นก็มาเล่นนำ
อืม
เสี่ยวปู่อันผู้ตา
ค่ะ
เป็นเสี่ยวเพิ่นเพิ่นก็มาเล่นนำกัน เพิ่นก็มาเห็นหลาน นี่ว่าบักน้อยๆมันแล่นเล่นแต่กี้เพิ่นว่า
แต่ก่อนนั่นเพิ่นว่าบ่
เออ
อืม
แม่นว่าพ่อใหญ่ปู่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
นี่แหล้วบักน้อยๆมันแล่นเล่นอยู่บ้านนี่ว่า
ค่ะ
<laughs> คิดฮอดก็เอามันมาเอาว่าแต่กี้
ค่ะ
บ้านนี้หาหยังล่ะให้หลานเพิ่นว่าบ่มีหยังแล้วว่าพ่อใหญ่ปู่ว่าพ่อใหญ่ปู่ก็เลยว่า
ค่ะ
เอาเลขตัวดีให้มันติล่ะหามันอันนี้เพิ่นว่า
อืมเพิ่นว่าเอาตัวดีให้เพิ่นว่าบ่
เพิ่นก็เขียนใส่กระดาษคือไอ้
อืม
พ่อใหญ่ปู่น่ะ
ค่ะพ่อใหญ่ปู
เออ
ค่ะ
เขียนใส่กระดาษให้แล้วบาดนี้เบิ่งเฮาเพิ่นว่าแข่งกันเฮากับโตเพิ่นว่า
อ๋อค่ะ
กับปู่พุทธา
ค่ะ ปูคุณตานี่ก็หมายความว่าพอ
ของพ่อ
พ่อใหญ่ของพ่อใหญ่เนาะ
พ่อ เออ
ขึ้นเมื่อค่ะ
พ่อของพ่อ
พ่อของพ่อ
ว่าซะ
ปู่
เออ
ค่ะ
เราเป็น
พ่อของพ่อ
ค่ะ
เขาจำตะกี้
ค่ะ
อ๋อเลยเอิ้นเพิ่นปู่
เออกับปู่เนี่ย
อืม เป็นพ่อของพ่อก็คือ
พ่อของพ่อก็เป็นปู่คือ
พ่อของพ่อ
เอิ้น
ว่าเนาะ
กับปู่ตัว
ปู่ค่ะ
ค่ะค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
ล่ะเนาะ วันปู่พุทธาเนี่ยเพิ่นเป็นเสี่ยวกันกับเฒ่าพ่อใหญ่
ค่ะเพิ่น
กับพ่อใหญ่ปู่
เพิ่นเป็นเขาจำ
เออ
แต่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่
เออ
ค่ะเขาจำนี่บางคนอาจสิบ่ฮู้เนาะก็คือว่าอัน
บ่ฮู้แล้ว
รักบ้านรักเมืองเลือกเพิ่นเนาะให้ไปเลี้ยงปู่ตา
เออ เนี่ย
เจ้า เพิ่นก็รักษาบ้านรักษาเมืองปู่ตานี่เนาะ
ค่ะ
เออเพิ่นก็รักษาอันบ้านเมืองอีหลีได้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ยามเดือนแจ้งนี่เลาเลาะบ้านเลย
โอ้
ปู่ตาน่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
หมาเห่า
รอบบ้านเลยบ่
เออรอบบ้านน่ะก็เห่าลงมา
ค่ะ
เพิ่นก็ มาเล่นนำกัน
ค่ะ
กับอัน พ่อใหญ่ปู่
ค่ะ
อืม
เว้ากันอ้อมแอมแอม
แบบว่าเพิ่นเบิ่งลูกบ้านดี
เออ
ค่ะ
เขียด บ้านนั้น
ค่ะ
ปู่ตา
ค่ะ
อืมเค็ด
แบบว่าไผบาไผบนอิหยังก็ได้อันนั้น
อืม
ค่ะคัดเลือกทหารว่าอย่าให้ถือเรือปู่ก็บ่ถือ
ก็บ่ถูกแล้ว
ค่ะ
เค็ดนี่เขาแปลว่าหยังฮือลุง เค็ดนี่ก็สิแปลว่า
เอ้า
เฮี้ยนจังซั่นบ่ฮึ
บ่แม่นเคล็ดนี่
แปลว่า
เฮ็ดนี่
เคล็ดนี่สมมุติว่าศักดิ์สิทธิ์
โอ้เค็ดนี่แปลว่าศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์ไผสิมาเฮ็ดหยัง
บ่ได้แม่นบ่
บ่ได้
ถ้าคนสิคิดลักควายลักงัวในหมู่บ้านเพิ่นเพิ่นรักสมรักษ
อัน เออ
อ๋อนี่ทำนองนี้เนาะ
า
คือเพิ่นอัน รักษาอยู่ในอันพุทธาหั่นนะ
ในหมู่บ้าน
ค่ะ
เออ เพิ่นรักษาแต่เขาอันมาตัดอันต้นไม้
ค่ะ
อืม
เรายังนำ
โอ
นำฮอดบ้าน
้
หมดบ้านเจ็บท้องหมดซุคน
โอ้ค่ะ
ค่ะเฮ็ดผิดเพิ่น
เออ
ค่ะได้อ่อนได้ยอมได้บ่คะลุง
โอ้ยได้อ่อนได้ยอมลาวพู้นแหล้ว
อ๋อค่ะ
ถือว่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์เนาะ
เออ
ค่ะ
อันตะปูนั่นเราก็เขียนให้
ค่ะ
ค่ะ
เขียน782
782
เออ
ค่ะ
782
782
เออ เขียนไว้
ค่ะ782เนาะ
เออ
ค่ะ
บัดปู่พุทธานั่นมาเฮาคือกันเพิ่นว่า
เสี่ยวเพิ่น
ค่ะ
เออเสี่ยวเพิ่น
ค่ะ
อืม
เออเขียนให้835ว่าซั่น
835อื
ฮ้วยว่าคือ
ม
อันนี้กันแท้ว่ะ
835
เออ
อืม835
เพิ่นให้จั่งซั้นก็เลย
แสดงว่าปู่ตาเอาให้เนาะ
เออปู่ตากับปู่
ค่ะ
พ่อ
ค่ะ835
อืม
ค่ะ
งามเนาะตัวเลขเนาะ
เพิ่นให้แล้วเพิ่นว่าจังไดโต
เพิ่นให้แล้วเพิ่นก็ว่า นี่ล่ะน้อยเพิ่นว่า
ค่ะ
เอาไปลองเบิ่งแล้วว่า
อืม เอาไปลองเบิ่ง
เออ
คันแม่นเฮาก็ว่าเอาไปตัดเล่นนี่เนาะ
เออ
ค่ะ
เอาไปลองเบิ่งเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
ของปู่กับของปู่โตนี่สิเป็นจั่งใดแล้วว่า
โอ
อ๋อ
โอ้มันแข่งกัน
้แบบว่า
ค่ะพิสูจน์กันเลยคักเนาะ
พิสูจน์กันไผสิให้
เออ
อืม
เด่นกว่ากัน
เออไผสิเด่นกว่ากัน
อ๋อเสี่ยวกับเสี่ยวเพิ่นนี่เนาะ
ค่ะ
เออ
อ๋อ
เสี่ยวต่อเสี่ยวเว้ย
เสี่ยวกับเสี่ยวนี่มาเขียนเลขให้หลานบอกง่ายๆเนาะ
เออ
ค่ะ
หลาน
ปู่ผู้หนึงบอกแล้ว ปู่ผู้หนึงบะเฮาบาดนี้เพิ่นว่า
เออ
ค่ะ
อืมค่ะ
เพิ่นก็สิคิดว่าของเพิ่นนี่คักแล้วเนาะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ ผู้บอกที่หลังนี่เอา8ขึ้นก่อน
เออ
835
เออ
ผู้ก่อนกับ782
ค่ะ
โอ
782 มั้นคือ
เลขงาม
782
คล้ายๆกันอยู่จัง
เลขงามเนาะ
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นเลขงามเพราะว่าถ้าตัดสองตัวเนาะ82แล้วก็83เนาะขึ้นลงเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็อยู่ในหันนะ
อยู่ในนี่พิจารณาหานี่มาโตน7
อืม
เออ
ค่ะ
ค่ะ
จังว่าจังไสจังว่า
หานี่สิ
ตัดเด่นเนาะ
ค่ะ
มันก็เรียกคล้ายๆกันอยู่นี่มันก็ขึ้นตัวเดียวเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าเตี้ยปูนี่ก็8ก็มีเนาะปูสองคนก็82
แม่น
แล้ว
อืม
อยู่
แต่ผู้
ปูเออ
ค่ะ
ท่านผู้ชมทางบ้านสิมักเอาเนาะ
เออ
ค่ะ
ถ้า
ปูสองคน
มันก็ตรงกันเนาะกับ
ค่ะตรงกันกับ
มันก็อันนี้กันอยู่ได้ล่ะ
แม่น แม่นค่ะ
เนาะ
ค่ะ ตรงกันกับผู้มาให้
เออ
โอ
ค่ะ
้ ปูก็เป็น8
ค่ะ
ปูสองคน
ปูสองคน
ค่ะก็เป็น82 เนาะ
กับ 82 ค่ะแม่นอ๋อ
ค่ะ หรือสิว่า เพิ่นก็ให้แล้วบ่ตีเอาของเพิ่นดอกเนาะ
แม่นเพิ่นให้ตรงๆ
ค่ะเพิ่นให้
เพิ่น
แล้วนี่
เป็นโตคักแน่
ให้ได้สิตีจังได
ให้เป็นโตคักเป็นโตแน่
เออ
ค่ะ
ก็คือสิบ่ปริศนาหรอกความฝันของเพิ่นเนาะ
ค่ะ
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 ความฝันคือสิบ่ยากหรอก
บ่ยากขอเพิ่นบอกเป็นโตเด้เขียนให้เป็นโต
เพราะว่าเพิ่นให้เป็นตัว
เพิ่นเขียนให้เลยบ่ลุง
ค่ะ
เออเขียนให้
บ้านนี้โตเพิ่นเขียนให้สีใดคะลุง
ว่าก็ สีธรรมดานี่ล่ะสีน้ำเงิน
สีธรรมดาปากกาธรรมดาเฮานี่เนาะ
เออปากกาธรรมดา
อืมค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของลุงปอมีหยังเพิ่มอีกบ่ค่ะ
บ่มีแล้วแนวฝันก็บ่
ก็ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ
ยากปานใด
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไป รับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะลุงปอค่ะ
ขอบคุณค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของลุงปอค่ะ ค่ะลุงปอนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นฝันว่า ปู่มายามค่ะเอาเสี่ยวมานำเนาะค่ะ ปู่สองคนมายามหลานเอาเสี่ยวมานำเนาะค่ะปัจจิกับเมื่อเนาะค่ะเพิ่นก็เขียนเลขให้หลานค่ะ สองหางค่ะผู้หนึ่ง เขียน782ผู้หนึ่งเขียน835เพิ่นก็ท้าพนันกันว่าผู้ใดสีแน่กว่าไผเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะวันที่16พฤษภาคมพ.ศ. 2568ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำลำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของลุงปอเนาะค่ะค่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลข ให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจข้ามก็ขอฝากช่องเจข้ามสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่มองใดเจข้ามสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ